สวัสดีครับ ผมก๊อต ChainatSound ครับ คลิปนี้พาฟังเพลงรถ Toyota Fortuner นะครับ ลูกค้าเก่าจากโคราชครับ เป็นรถของพี่อาร์ม คันนี้เป็นคันที่สองแล้วนะครับ ที่ติดตั้งกับเรา เริ่มต้นด้วยจอ Alpine ขนาด เก้า นิ้วครับ ติดตั้งที่รถ Fortuner จะดูลงตัวแบบนี้เลยนะครับ ดูช่องนี้ครับ ลงตัวเลย เหมือนจอ โอ อี เอ็ม เลยครับ เป็นจอรุ่น ห้าศูนย์เก้า นะครับ ระบบ Hi-Res ส่งต่อสัญญาณมาที่ ดี เอส พี Helix ครับ แปด Channel Helix ดี พี จุดสาม Power Amp ขับกลางแหลม สอง ตัว สี่ Channel ขับเสา A ครับ ลำโพง เอ็ม เอส เอส STEG รุ่นนี้เสียงดีมากนะครับ พิเศษคือเสียงกลางจะเป็น สี่ นิ้วตัวนี้ ส่วนใหญ่ลำโพงสามทางรุ่นอื่นๆจะเป็น สาม นิ้วครับนี่ครับ ผมอยากให้สังเกตตรงนี้นะครับ ทฤษฎีแนวตั้งครับ ลงมาแบบนี้ อ้างอิงเครื่องเสียงบ้านครับ แบบ on axis มาชมใกล้ๆ เรียบหรูดูดีครับ ลำโพงเสา A ที่นี่ ชุดซับเป็น สิบสอง นิ้วนะครับ แอมป์ขับซับ Rockford fosgate หนึ่งพันสองร้อย วัตต์ครับ ซับอยู่ด้านหลัง ผมจูนระบบ ดี เอส พี ให้ซับเบสมาดังด้านหน้าตรงนี้ up front ดีมากครับคันนี้ เดี๋ยวลองฟังดู
สิ่งที่ใจฉันได้สัมผัส เมื่อเวลาที่เราใกล้กัน คืนวันเปลี่ยนไป ใจเธอเปลี่ยนพัน แต่ว่าเธอก็ยังทนอยู่ แต่ว่าเธอไม่กล้าจากไป คงลำบากใจ ที่จะบอกฉัน
คำที่เคย ผูกพันเหมือนสัญญา จะมีค่าอะไรจะไม่รักกัน หากว่าเธอไม่เหลือใคร เหตุใดทนทรมาน อาจเป็นเพียงคำสั้นๆอย่างเช่นเธอ ลืม เธอลืมหมดแล้วลืมว่าเราเคยรักกัน บอกถ้าฉันรู้ว่าเธ ลืมคนที่เคยจริงใจที่คอยห่วงใยคอยทุกอย่าง หากไม่รักก็พูดมาให้เข้าใจ ลืม เธอลืมหมดแล้วว่าเราเคยรักกัน บอกที่ฉันรู้ว่าเธอ ลืม ลืมคนที่เคยจริงใจและคอยห่วงใย เธอทุกอย่าง หากไม่รักก็พูดมา แค่พูดจาให้เข้าใจ ว่าความจริงเป็นเช่นไร ช่วยบอกที Yeah.
ฟังเพลินมากครับคันนี้ soundstage ดีมากเสียงดีมีเวทีเสียง แม้ sub จะอยู่ด้านหลังนะครับ แต่เสียง sub ดังตกด้านหน้าตรงนี้เลย เสียงร้องอยู่กลางเลยครับ เสียงดนตรีก็กระจายกัน เต็มแดชบอร์ด อยากได้ระบบสามทางเสียงดีแบบนี้ติดต่อมาได้ครับ ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ เจ็ด ห้า เจ็ด เจ็ด สี่ สี่ ก๊อตครับ สวัสดีครับ